สวัสดีครับ ช่วงนี้ก็จะเร่งๆหน่อยจะสิ้นเดือน เตรียมงานส่งจ่ายค่าเหล็ก คันนี้ลูกค้านำรถสามล้อมานะครับมาจาก ภูเก็ตนะครับลูกค้าจะไปขายน้ำนี่ข้างในสวยๆเลยแล้วเปิดให้ดูยังไม่เสร็จนะครับ แล้วก็ เหลือทำเคาน์เตอร์ เหลือทำเคาน์เตอร์2ตัวคันนี้เป็นเคาน์เตอร์เป็นซ้ายขวา ข้างในก็จะสี หวานๆหน่อยจะสีออกโทนฟ้าเขาจะขายไปขายน้ำข้างทะเลนะฮะผ่านไปอุดหนุนด้วยนะฮะ ใส่รถสไลด์มาจากภูเก็ตนะฮะใจถึงมากบอกว่าต้องช่างบอมที่เดียว มาเลยครับ นี่ คอกเลดมือสองเราก็มีขายนะตัวข้างล่างเป็นซูซูกิแครี่ตัวใหม่เนอะตัวนี้เป็นของใส่ฟอร์ดก็ได้ตัวนี้ใส่อีซูซุก็ได้นะครับพวกนี้ roll bar มือสองลูกค้ามา turn กับตู้ทึบ แล้วมาดูไททัน แคป ไททันแคปคันนี้ พี่เขาจะไปขายสเต็กนะครับมาจากอยุธยา เนาะก็จะทำเยอะหน่อยตัวนี้กำลังวางจับงานใส่โช้คใส่ เตรียมงานที่จะไปส่งสีต่อโต๊ะก็จะสวิงออกมา คันนี้เขาจะออกโต๊ะออกมาอย่างนี้ ก็จะต่ำเดี๋ยวมันจะเสมอ เพื่อตัวนี้จะนั่งรับประทานตรงนี้ก็จะเป็นเสิร์ฟนะครับเดี๋ยวจะมารีวิวให้ดู ดูด้านใน คันนี้ ของเขาถอดฝาท้ายออกนะไททัน ก็จะแปลงเยอะหน่อยก็จะมีเป็นบันไดปิดด้วยเบเนียมลายปิดพื้นจะมีเครื่องปั่นไฟระบบน้ำเดี๋ยวเสร็จเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูของคันนี้นี่อุปกรณ์ ที่ลูกค้าจะมาให้ติดตั้งนะครับวันนี้ก็มาเยอะหน่อยนะครับของเครื่องไอติมเป็นของคันนี้มาเราจะมาเล่าถึงว่าคันนี้เตรียมส่งงานเลย มาฮะคันนี้มาภูเก็ตเหมือนกันนะครับจะขายไอติม นะครับจะสีหวานๆหน่อยสีชมพูสเกิร์ตข้าง สเกิร์ตข้างก็ทำสีชมพู สีตัวรถไม่ได้ทำนะครับก็จะตัดกันนิดนึงลูกค้าจะไป wrap สติ๊กเกอร์เอานะครับคันนี้หัวก็เป็นหัวหมวก ก็จะเข้าทรงสวยคันนี้พร้อมส่งนะครับลูกค้าจะมารับพรุ่งนี้ มาเรามาเปิดด้านในก็ไม่มีอะไรก็จะมีโล่งๆโล่งๆนี่เกาะ ค้าขายร่ำรวยเด้อช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดี มาไกลเหลือเกินนะครับมาจากภูเก็ตเลย บอกว่าต้องช่างบอมที่เดียวนะครับฝากด้วย คันนี้ด้านในเป็นสีขาวนะครับตามตัวรถ เปิดก็จะโล่งๆมีไฟดาวไลท์นะ ด้านหลังก็เป็นบาร์คาเฟ่ นะครับก็จะเปิดตัวล็อกก็จะมีซ้ายขวา ผลักออกไป มือเปิด นี่เลยก็จะเป็นบาร์คาเฟ่ก็อย่างนี้นะครับจะบังได้ตัวนี้ก็จะมีปิดเปิดปิดด้านในอยู่อย่างนี้นะ เปิดจะผลักออกไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ มาดูด้าน ซ้ายกันดู เอาเราทำปลั๊กไฟเสียบลองไฟให้หน่อย เดี๋ยวมาลองไฟด้วยกันด้วยเกาะ แล้วก็เกาะ ด้านขวาเกาะด้านซ้าย เปิดขึ้นไปเลยนะครับ คันนี้สเกิร์ต service แบตอยู่นี่นะครับนี่สวยๆทำสีชมพูว้ามัน เห็นแล้วหวาน นี่แล้วก็มีปลั๊กไฟ 16 แอมป์อยู่นี่นะเดี๋ยวน้องกำลังเต้าเสียบเดี๋ยวเต่ากำลังทำปลั๊กไฟให้อยู่ปลั๊กไฟเรามีให้20 เมตรนะครับสาย2x2.5 คันนี้น้องเขาจะไปขายไอติมนะครับ เขาเตรียมเครื่องอะไรมาให้เราติดตั้ง บันไดท้ายนะเหยียบขึ้นง่ายๆ นี่ ปลั๊กไฟ มาดูด้านบนหัว ตัวหัวหลังคานี่ก็เป็นหัวหมวกนะฮะเก็บของได้นี่ก็ค่อนข้างจะกว้างอยู่นะครับนี่ค่อนข้างจะกว้างปลั๊กไฟเราก็มีให้4จุดนะ นี่ปลั๊กไฟตัวเมียก็เดินสายรอบเลยสายนี้ก็เป็นสาย2x2.5 นะครับสายใหญ่เรามีลูกค้าใช้ไฟเยอะนี่ เดินมานี่ตามขอบนี่ก็เป็นสายปลั๊กกาวมีสายกาวด้วยเนาะเดี๋ยวปลั๊กไฟ อยู่ตรงนี้ เป็นเบรกเกอร์นะ เบรกเกอร์นี่ ตัว main หลักนะครับนี่32 20 63นี่สวิตช์ไฟ เดี๋ยวเราเปิดให้ดู ดาวไลท์ด้านบน เป็น4ดวง เนาะ 4ดวงสว่างเป็นสีวอร์มาไฟ จำยัง เดี๋ยวจำไฟให้ดู ดูพื้น พื้นนี้ก็เป็นพื้นอลูมิเนียมลาย นะครับจากพื้นเดิมรถเราก็จะปูพื้นด้วยอลูมิเนียมลายนี่ roll bar คันนี้ก็จะตัดใส่คืนให้ด้วยนะครับ roll bar แล้วก็จะทำการตัดตัวนี้มันจะมีเดือยของเก่าเราก็ตัดแล้วก็เก็บสีให้ลูกค้า นี่บนหัวกว้าง <coughs> โอเค ก็เดี๋ยวลองไฟดู ให้อีกทีนึงครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณลูกค้าจากภูเก็ตด้วยนะครับขายไอติมก็ให้เป็นเจ้าของแฟรนไชส์100 ล้าน20 ล้านนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ